สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวโจมตีนายเดชทวีศรีวิชัยที่เพิ่งย้ายออกจากพรรคว่าเป็นนักการเมืองที่มีพฤติกรรมเลี้ยงไม่เชื่องและไม่มีความกตัญญูกับพรรคนั้น ล่าสุดนายเดชทวีเปิดเผยว่าไม่ได้เก็บเอามาเป็นเรื่องหนักใจและไม่ขอตอบโต้ถึงกรณีดังกล่าว เพราะตนยังให้ความเคารพต่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักนับถือ ซึ่งขณะนี้พรรคเสรีรวมไทยได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครเลือกตั้งเขต 4 ลำปางคือนายประยูรแก้วเดียวลงพื้นที่หาเสียงล่วงหน้าต่อเนื่องไว้แล้ว ก่อนหน้านี้สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสพร้อมด้วยนางสาวนภาพรเพชรจินดาสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคนายวิรัตวรสศิรินสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคเปิดเผยถึงกรณีที่นายเดชทวีศรีวิชัยอดีตสสลำปางพรรคเสรีรวมไทยยื่นหนังสือลาออกจากพรรคและไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอื่นว่านายเดชทวีถือเป็นนักการเมืองที่มีพฤติกรรมเลี้ยงไม่เชื่องไม่มีความกตัญญูกับพรรครวมถึงสมาชิกพรรคที่ลงพื้นที่ช่วยหาเสียงจนได้รับการเลือกตั้งให้เป็นสสลำปางเขต 4แทนตำแหน่งที่ว่างลงทั้งที่นายเดชทวีไม่เคยออกค่าหาเสียงเลือกตั้งเป็นผู้สมัครที่มาแต่ตัวพรรคเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ผมเชื่อว่าการลาออกจากพรรคเสรีรวมไทยของนายเดชทวีนั้นเป็นเพราะมีผลประโยชน์อื่นอยู่ผมไม่เชื่อว่านายเดชทวีที่มีเงินเดือนสสและมีค่าตอบแทนอื่นรวมถึงค่าตอบแทนผู้ช่วยเดือนละ 2-3 แสนบาทจะยอมลาออกทั้งที่สภายังไม่หมดวาระและไปอยู่กับพรรคระยำที่ทำตัวเลวทรามทุจริตเรื่องวัคซีนโกงเงินสร้างถนนรถไฟฟ้าเพื่อไปซื้อตัวสส พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าขอเรียกร้องให้ประชาชนพิจารณาการเลือกผู้สมัครและพรรคการเมืองให้ดีเพราะหากเลือกพรรคที่ใช้เงินซื้อตัวสสจะทำให้มีปัญหาต่อบ้านเมืองประชาชนอย่างไรก็ดีกรณีที่เกิดขึ้นหากตนรับราชการตำรวจจะใช้การส่งคนไปตกเบ็ดเมื่อได้รับหลักฐานจะไปแจ้งให้ยุบพรรคการเมืองแต่ปัจจุบันตนเป็นสสไม่สามารถทำได้แต่ขอเรียกร้องให้ประชาชนสั่งสอนตอนเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งพื้นที่ลำปางเขต 4 พรรคจะส่งบุคคลที่เคยวางตัวไว้แล้วแต่ช่วงเลือกตั้งซ่อมมีปัญหาเพราะว่าที่ผู้สมัครลงพื้นที่ดูแลประชาชนจนเกินเวลาที่มีพระราชกฤษฎีกาประกาศเลือกตั้งยอมรับว่าพรรคที่มีพฤติกรรมดูสสถือว่าไม่มีมารยาททางการเมืองไม่เหมือนกับพรรคเพื่อไทยที่มีการเจรจากับตนว่าจะขอ2 สสไปร่วมงานการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งตนพร้อมให้ไป ด้านนางสาวนภาพรบอกว่านายเดชทวีมีปัญหาภายในพรรคทั้งกรณีของการแต่งตั้งผู้ช่วยและผู้ปฏิบัติงานเกินโควต้าที่พรรคกำหนดให้มี5คนแต่นายเดชทวีกลับไปตั้งจำนวน8คนเมื่อมีการตรวจสอบโดยพลตำรวจโทวิษณุม่วงแพรศรีสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าและขอให้ถอนการตั้งบุคคลดังกล่าวนายเดชทวีกลับท้าทายว่าแน่จริงให้ไล่ออกขณะที่วันที่นายเดชทวีมากราบลาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้แจ้งว่าจะไปลงสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นจะไม่ลงสสเพราะกลัวเครื่องบินไม่อยากขึ้นเครื่องมากรุงเทพมหานครแต่วันรุ่งขึ้นพบว่าไปสวมเสื้อพรรคการเมืองอื่นตนถือว่าเป็นคนที่ไม่มีมารยาททางการเมือง ด้านนายวิรัตได้กล่าวขอโทษคนลำปางและขอโอกาสในการเลือกตั้งทั่วไปขอให้ประชาชนสนับสนุนพรรคเสรีรวมไทยด้วย ทั้งนี้เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยมีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุม โดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระนายชวนได้แจ้งวาระรับทราบต่อที่ประชุมสภาเรื่องการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร2คนคือนางสาวแนนบุญยธิดาสมชัยสสอุบลราชธานีพรรคประชาธิปัตย์โดยมีหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2565 และนายเดชทวีศรีวิชัยสสลำปางพรรคเสรีรวมไทยโดยมีหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคม 2565 ทั้งนี้เป็นผลให้สมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนางสาวแนนและนายเดชทวีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 3 ดังนั้นขณะนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่าที่มีอยู่และปฏิบัติหน้าที่ได้คือ 471 คน องค์ประชุมกึ่งหนึ่ง 236 คน